ครั้งที่ สามสิบสอง ย้อนวันที่ สอง เดือน หก ปี หกแปด นะครับผม บัดนี้วันที่ วันที่ สอง เดือน หก ปี หกแปด ครับผม เป็นครั้งที่ สามสิบสอง ข้าพเจ้าพระพิธีกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในการพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปริพุตโตคุเนหิธรเมาธานิปารมีหิตทิสติยาวชีวังหังพุทธังธัมมังสังฆังสังสรังคโตปุเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สมันตาจักวาเลสุอัตราขัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักโคโมคทังสักเคกาเมจรุเปคิริสักขเตจัตกิเกวิมาเนทีเประเถจคาเมตะระรุวนาคาเห หะเนเคหวัตถุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชลธละวิสเมยคันพานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลยมหันตาธัมมัสสวนกาโลยมหันตาธัมมัสสวนกาโลยมหันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะตุเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาพุทธังเมรัตนภูตาสีริตังธัมมังนะเมรัตนภูตาสีสารังสังฆังนะเมรัตนภูตาสีติ เอตังนะเม เอตังนะเมติรัตนังรัตนยังวหังสัมมาสัมโมสริตระวัตุสภูตังอัญโยยันยนะคโนวะปัสสะปะตังอัสมิตยังหิปิตะเทวะยะถาสันติเจเอกังวินาททิติสัพเพวนะโลกเตกตาติจติเลนตวะภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุสัทถังวินโยหิปันทิตะชเนหิวิชนิรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถันจนุพนียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะวิสูตัมปิสมุปสตัง มะนะสิสุตตปสาทานัง ปุญญัตติกานามาสมุตตะมันภูมังทุกขาปมุตตนะสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิยายุปนิสตังสัมมากิเลสมรโสสนันทิยาจะสาตุหิอัตตะกุเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคัมมนียเววะ ตัสมาหิตระรังสนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปีสาตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถะสุตเทนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจทาสปิ สุวัติโหนตุโยเทจะธัมมวินะยัมหิปานภูโต โลกุตสลาภิสมโยนิโพโทชบูชัง ตัสโสปนิสยจยายะอยัมหิปิวัตถุตเยปริจิโตสุปสทาสกาโร โยจักขุมาโมมหาลาปกัตโถสามาวังพุทโธสุขโตเตยันโตปเปสีเขมังคณตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสียสานามามิโลกัสสนาทัจจวินาเยนตตเตสาเตเชสิทุนตุ สัพพันตรายะจวินาสเวนตุธัมโมยโตโยตัสสะสัตตุสัตเทสีโกวิตุมัคคัง นิยานิโกธัมมัสสะธารีสาวตาพะโหสันติโกสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตยสาเตชยสิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุทันตธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาภูเกเนสิเตชะสาสันโตสัญญังโตจะสวากขาตธัมมังวิชิตังกโรติสังฆวรันตังเสียสานามามิพุทโธพุทธานัง สัมมาสิริทิงตันเตยสาเตชยสิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมตัมธรรมสสสวาคัจจเสเทเจนิทะนะโมมหาสังฆทาปิวิสุทธิทีทิฏฐิโนนะโมโอมาตายาทัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตถุเทยสปิ นะโมกาลปภาเวนะวิจขันตุปัทวานะโมกานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาตะเกสุวิหารติกปิลวัฏสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิวิโคสติหิสเปเหวะหันเตหิสัตถิโตตถาทุหิเทวตาเยภูเยนะสามิปัจจาโหติภควันตังทัสนายะจันทา อะระโคตาเทวตาเสยตาปีมานะพะละวาปุริโส อะระโคจตุนนังสุตวากยิกานังเทวานังเอตะทังโหสิอโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเทเยภูเยนะสันนิปจิตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ ยัญญุนายามิปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจจเกคถาภาเสยามาติอตโคตาเทวตาเสยตาปีมานะภะวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังภาเสยปริสังตัง วาพาหุงสัมเมชายะเอวเมวะสิทธาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอโตตาเทวตาภควันตังอวิตาเทตวาเอกมันตังอสังสุเอกมันตาทิขันโตโข เอกะเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีมหาสมัยโยปมาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตามหาอิมังธรรมสมยังทักกิเตยวะ อาปิลาชิตกิหังคันติอัจโคปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาสหังสุเอตังอัตโนโอชุขมังสุสลิถีวะเนตานิขะหิตวะเฮียนิรัตถิวริตาตะโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีสุตวา ขีลังสุตวาปริคังอิทาขีลังโอวาจาเตจรันติวิสุทเมสุเกหิอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเยกิจิพุทธังสานังคไต เสเตนะคมิสติอปายภูมิงปายหามนุสังเทหังเทวกายานังอภิปุสเตติ อัตโคภควาภิกขุอมันเตสิ เยวิโกเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังคัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานัง เอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิจติกิสามิภิกขเว เทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนาถสาธุกัง มะนะสิกโรธภาสิมิสามิติเอวังคันเตจิ เตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทวะโทจะ สีโนกโนสกิสามิยะทัพพุมารัสตาเยกิรพลังพหิตาสมาหิตาปุถุสีหวนาสลีนาโลมหังสัมพุโนโอสาธมาสาสุธาวิปัสสนาวิลาปิญโยปัจจเสตเตยตวาเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทเทสัทธาสาวเกศาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาสาภิกโวเตอาจารตามกลุสุตวาพุทธัสสะ ศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสสาทสนังกับเกเปตสมัสกุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังไอเกตสหัสสานังอมนุสาธรรมสสุงอเปเกนะมหตคุงที่สาวคาอหงจัจจะสัมปิงอภัญญายาววิจตวาจคังมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาสาวุโยเวหังสิสามิคิระหิอปุสโส สัตตหัสสาวายขาภูมิมาเวทายมันตวิจิมันตวนันตวิสัยมธรรมนามิกมุวิชาสวิติงลังชาสาหสาเหรตายะขาทิโนยิมันโตยิมันโต วนันโตหาโน ยัสสิโนโมธรรมนามิกมุวิสวิติงวนัง สาตาคริตาสหัสสายคาเวโนยิมันโตยิมันโตยิมันโตสันโนมธรรมนามิกมุวินังสวิติงวนังอิเตเตโสรหัสสายคาเวโนยิมันโตยิมันโตยัสสิโนมธรรมนามิกมุวินังสวิติงวนัง เวตาสามิตายคานวิโนจิมันโตจิมันโตยัสสิโนสามิโนมัชมังมุวินัง กลุ่มพิโรสังหิโกเวปุระสมนิสานังวิโยนังวิปาสยิสสีจิวาคิโกโสปะคาสมิติงวนังภูริมันจติสังราชาทัตโตตโตปสาติคณพังอาทิปจิมหายกาสิโส ปุตตปิตัสสะภะคะโวอิทัมมะนะมหาภะลาอิทิมันโตยสิมันโตมะนะมะโตสัสสิโนมะธรรมนาภิกขุวิสุนังสมิติวนัง ทักขิณันจาทิสังราชาวิรุฬหโปราสาติกุมภานังอธิปติมหาราชาสิโตปุตตปิตัสสะภะคะโวอิทัมมะนะมหาภะลา อิทิมันโตยสิมันโตมะนะมะโตสัสสิโนมะธรรมนาภิกขุวิสุนังสมิติวนังปฏิสังยังราชาวิรุฬหโปภาสาตินะคณะอธิปติมหาราชาสิโต ปุตตปิตัสสะภะคะโวอิทัมมะนะมหาภะลาอิทิมันโตยสิมันโตมะนะมะโตสัสสิโนมะธรรมนาภิกขุวิสุนังสมิติ อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาเจยะขานังอธิปติมหาชาสสิโสปุตตปิตัสสะภะคะโวอิทัมมะนะมหาภะลาอิทิมันโตยสิมันโตมะนะมะโตสัสสิโนมะธรรมนาภิกขุวิสุนังสมิติวันนังปุริมันสังสังตรัสโททักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรุฬหโกกุเวโรจังเชโตจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุรทิสาทันทรามาทาสังวเนกปิเรวัสเวเตสังวิหารสสากุวิยันติสกถา มายากุเวนตุเวเทตุวิภูตวิตุสาสหจันทโนมัสการเสโทจากิโนมัทุนิวันทุจะปนาโทภูมันจาเวทวสุโตเตมตาลิจิตเนโสทวกันธรรมโพโนสราชาสโพ อาคูปัญจสิโขเทวติมพรุสุริยวสสาเตเต จันเยจาราโชโนคัพพันนาภาสหราชวิโมธรรมนาวิโหมินังสมิจิงวนัง อานากูนภาษานาคาเวสาราจหาตุกา กัมพลสัตราอากูปายาคาสหายติวิ ยามุนาทัตตรัฐาจะอากูนาคายสัสิโนนวันโนมหานาโกโสปะคาสมิจิงวนังเยนาราชเทหวันราคีทหิปชาคา ปากียุตโขเวหายสานิมาสกตาจิตราสุปนาอิติเอตะเอเตสะนามังอภยันตทานาคนาสมาสีสุปนโตเขนสิโกพุทโธ สันหาหิวาวาจาหิอุปมหายันตานาคาสุปนาสนากังสุพุทธังชิตาวราชิตังหัตเถนะสมุทนาอชิราตา ภาตโรวาสปเสติทิมันเตยสัสสิโนกาลกชามหาพิสมาอสุราธานาคายสาไปเวติปฏิติจา มหาราโทมุนีสหัจจะสัตัญจะปริปุปานังสัพเพเวโรมากตา สันนายหิตวาพลิงเสนังลาหุพัปะหังขมุง สะมะโยธานิพันทัตเตภิกขุสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตจวาโทวาคัมภมุงมรุณาวัทุมาเทวาสมมุเนสัทธะเมตตากรุณากายิกาเทวาอาคุยสัสิโนทัตเตสกายพยานาติมิโนยิมโตยิมโตนังเสโนโยวิมรามิจิมุจินังกัสมิวนัง เวนทูจะเวทาสหาเรียธรรมาสัพพยมาจะสุปัญญาเทวาสกวาปุรจิตายสุภเทวาสุเรวาปุรจิตานาคปนิวสิจวาคูมัทมหากา วะสุนังนาสโบเสโทภะคะโวมุนังชิโททัตติเตหสากายสัพเพนะเปโนจิมโตจิมโตวะโตสันโนมุทัมนาภิกมุงจิมสังวินังอาทกูสหภูเทวาชนะมัสสิรวาอิทิวัสเตโรจาอุมมาปมาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอุจนาสกาสมาตเตอากูอากูสาเวโนทัตติเตสักายสัพเพนะเปโนอิทิมันโตจิมันโตวะโตสันโนมุทัมนาภิกมุงจิมสังวินังสมานามหาสมานามานุสาสมานากิตาปาอากูอากูมโนปุจาทุนังเทวา เยจาติหารวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวยสสิโนทัสเตทะหากายสัพพยานะเดวิโนอิทิมันโตวิติมันโตมโนโตสัสสิโนมัทมนาภิกขุมิจโนปจิวนัง สุกากรมารุณาอาคูเวหสาสหาเพมโมขาอาคูเทววิจักขณะสมาธิปิจาคหราชา มิตกาติยาสัสสิโนนะคนังอาคาปโนโยทิสาพจิมสติทัสสิเตสัทกายสัพพยานะโนอิทิมันโตวิติมันโตมโนโตสัสสิโนมัทมนาภิกขุมิจโนสมิติวนัง เคมิยาตุสิตายามาสกัฏฐายาสัสสิโนตัมพิลาเสถาโชตินามาสาสวานิมารณติโนอาคูวทาคูปริมิตาทัสสิเตสัทกายาสัพพยานะโนอิทิมันโตวิติมันโตมโนโตสัสสิโนมัทมนาภิกขุมินังสมิติวนัง สเตเตเทวะเกกายาสัพพยานะโนนามายาเนี่ยคันชุนังเจวาทิสาสหะปัสวุธากีลังโอติงคามาสาสวังทักขิโนมทาลังอาจันทังวะอดิตาติงสุพรโมปรมัตตากุตโตอิทิมโตสหาสานากุมาโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหสพมโลกานังมหาสพมาสไลติติอุปจักโนชิติมันโตมหาวิสมากายวิสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปจักเวสวัตติโนเตสัญจามัจจังโคอาคาหาริโตปรมหาริโตเตชะสะพันสเตสินเทเทเวสปมะเกมหาริสโนพิกาเมปัสสะสหกันสามัทิยังเอกันสะมาพันธา ราเขนะพันธโวสมันตาปริธาเทธาวาโวปุญญาโกตินังอิจิตังหัตตามหาเสโนกหาสเทนังปเปสยิปานิราตละมหาจัตตาสนังกันนวะเพรังยะถาปวโส เวโคธนะยันโตวิสุวิจโกปทาสโกบวติสังกุโตสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายาววิจิตมานัจกุมาตโตอมตยิสัตตาสวิเตสเนระเตมหาเสนาภิกันตาเตวิชาตาภิกโว เตจะอาบัมมะกรุงปุตวาตัสสะสาสนังวิทยาปีภานังเสวโสกานังอิทยุงสัพเพหาวังขยตาตายสัสสิโนมุทิมนาภูเตหิ สาวเกเตชนะสตาติ อาเสวนาจะพาลานังปณินันจะเสวนาปูชาปูชนียนังเอตมังคลมุตมังปะรูปตาสเสโวสะปุเพกายกตัญญุตาอัตยาสัมปนิจิจะเอตมังคลมุตมังพาโหสัญจสิปัญจวินโย จะสุขิโตสุภาสิตาจะวาจาวาเอตมังคลมุตมังมาตาปิอุตปทานังอุปทาสังสังโฆอนาคุลา จากกัมมันตาเอตมังคลมุตมังทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังโฆอนวัชชานิกมานิเอตมังคลมุตมังอันติวาบา มัจจปามาสสัญญโมอปทาโมจะธัมเมสุเอตมังคลมุตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตมัง ขันติยโสวัสสัทธาสมานันจะสัสนังกาเลนะธรรมสกัจจาเอตมังคลมุตมังเตตโปภูมิจริยันจะอริยสัจจานัสสนังนิพพานัสสจิกิยาเอตมังคลมุตมังพุทธัสสะโลกมเหหิจิตตังยัสสะคณะปกปติ อโสกนังวิระชังเขมังเอตมังคลมุตมังเอตานิสานิกัตตวานาสัพเพปริยชิตาสัพพะโสถิงกัจฉันติตันเตสังมังคลมุตมังติ อย่างเกนจีวิตังยติหวรังหงวังวาตะเกสุวายังรัตนปณิตังนะโสรมนังอัจจิตถาคเทนะอิทัมปิพุทธรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวติโหตุขยังวิหารังยังตปังปานิตัง
โลอะไรเช
ปณิตังนิพพานังสักยมุนีภวากิเตธัมเมนะสมังกิจิอิทัมปิธัมเมนะตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยาธรรมุตตะเสโทปนมณีสุจิงธรรมาทินัญญันธรรมาหูสมาชินานาเตนะสโมสุยาเชนติอิทัมปิธัมเมนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เอปุคลาสตังรปัตถาตาทาอนิกายุคาปิยาโหนติทาสุทังกิเนสุขัตตสวาสกาเอเตสุทินามิมหาพลานิตัมปีสังเคนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปฏิยุตตามนัสสาทันเหนานิมกานิโมโคตามาสนังหิติ เตปฏิปตามยังวิไคหารัตถาพุทธามนิงพุทธาพุทธานาอีตัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะเสเตนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังระวังกติติสัมภวังวิรติเกติภวสมิงเตกินาพีชาวิรุณทิหฉันทานิพันติทีรายะถาปธรรมติโปอิทัมปีสังเคนังปณิตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ อัตตาหเวชิตังเสโยยาจายังอิตเรปเรชิตาชา อัตตคันตสาโปทัสสานิจังสัญญานิโนเนวะเทโวนะคันธโพมหาราโนสัพพมุนาชิตังอปชิตังกริยาตภาภูสชันตุโนภาสิตะวิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาระหตาสมัตพุทเทนะอิทะทุมเหมาอนุสเวสะมาปรมัตปายามาอิติกริยามาปิติสัมปทาเนนะตาตะเกสุเหตุมานะขยคณหามาอากาปะระปิตักกเกนะมา ติทินชานคติยามาภพรูปตามยามะ มาสมานโนโนครุนุ ยะธาตุเมเหยตนาวชา นาวะชาเนยะถะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวัจจาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตา สมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตันติอะถะตุเมเห ปะชะเหยะถายะธาตุเมเหอัตมนาชานาวเชยะถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวัจจา อิเมธัมมาวิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตา สมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอะถะตุเมเหอุปสมสะวิหรยาสถาติ ปตเมยติชีวติธรรมายุงปุตรูปมีสันตนาเอตังพยังมรเนปาเคมเนโขปุญญานิกิริยานิสุภานิปุปติยติปุชวัตปมายังชลุปนิตาสาสันตินาเอตังมันพันพเนปเนปะโคโลกมิสาสังปัจเจยเหสปิโขยะโทกายเยนะสังยโมวายะจโคหะเจตสาตังตสะเปตัสสะสุขยโหติยังชิวมาโนปะกโรติปุญญานังธัมเมโม ธัมโมหเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมหายติเยสาสุขโมธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิวินติทุกเขสัมมโกวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิวินติทุกเขสัมมโกวิสุทธิยาสัทธัมเมธัมมานัตตติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินติทุกเขสัมมโกวิสุทธิยา อาบาคามิเมเขตุติยังอาหุปคังหิตาเอตหิหังธรรมาเมธาวีตังคะเนหะปปนกังปะหุงเวสานังยันติปปานิวนานิจะอาราคุราเจจายานิมนุสสาพยตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนังมุตมังติเนตังธรรมาคัมมะ เนตังสมัยุสาปมุจติโยปุณทันจะสัมมันจะสังฆัญจะสนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังธรรมุตปาทัง ทุกขัสสะจะอติกมังอริยันจะอดังคังกิ คิกังทุกขูปสามคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังธรรมุตมันติเอตังสมาคัมมาสมาหาภูจติ อนัตติตังนาวทาเมมานะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง อนาทีตังเป็นหินันตังอปัตตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นแล้วไม่ได้ยังไม่ถึงเป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธัมมันตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะนุรุหะเยใครนะเห็นธรรมในปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเนืองๆให้ปรุโปร่งอาจเวนะ กิจจมาปโกโกชัญญามรัง มรณังสุเวพึงทำความเพียรในวันนี้เขาจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาพระความเพียรพระเนนะวิมังเวทั้งหลาย เอววิหาริมาตาปิงมรโหรตมาทินังตังตังเว ปัจเจกรโตติสันโตติกเตมุนีติพระมุนีมุนีสมเด็จพระแห่งนี้มีความรู้สึกแล้วว่ามีสิ่งใดประการที่แรก ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาความแก่ไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้ความเจ็บไข้ไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาล่วงพ้นความตายไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหินมนาเปปาหินานาภาโววินาภาโวสามีต่างๆคือเราต้องพัดพรากจากใจเหมือนกัมมัสโกโมมหิกัมมัทายโทกัมมโยานิกัมมพันธุกัมมปฏิสโนนาเรามีกรรมของตนมีกรรมให้ผลมีกรรมเป็นเกิดมีผู้ติดตามมีกรรมที่พึ่งอาศัยอย่างกัมมังกีสังยิตานันปวังกาตัสสะทายาโทภวิสามีเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือบาปจะเป็นทายาทที่เราต้องรับผลนั้นสืบไปเอวังอมิหิอภินหาปัจจเวกิตพังสังหลายพิจารณาอยู่ของทุกวันโต ทุกขปตตาจนิทุกขาพยาปตตาจนิพยาโสกปตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตวาตาจะอาหัมเหหิสัมพังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทยันตุสัทยาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญจเกเนกันจะยังพลังอรหันตันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยาเทวตาสันติวิหารสเมหิปุเปกิเรภุปติหิติหิ ตาธรรมเทนะภวันตุปูชิตาโสจิงกโรโทวิหารมันทะเลเทราวัจมนาวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสมิขมาจะอิสราสัมปรภูตาสุกิตาภวันตุเตชระพุยเปอัตสัมภวาสังเสทชาตาอะโทวะปตาติกา นินยนิกัง ธัมมวรังปัจจเตสัพเพปิยทุกัสสะกรุนตุสังขยังชาตุจิรังสัทธัมโม ธัมมทาราจปุคลาสังกโรโหตุสัมมภโว วะอัจฉยายะจะหิตายะจะอัมเหรักตุสัทธัมโมสัพเพปิยาคิโนวุจิงสัมปโนยามะธัมเมอริยปวิเทติ ปุญญานิสานิกตัสสายากันเนนิ กะตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตปามนกาเยปิยาคุณวัตายะไมหังมาตาปีปิทาโยติตาเมตาปิทิตวาอันเยมัชฌตาเวริโนสัตตาติถันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุกโยนิกาปเทวโลกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตายังปฏิธัมเมอนุโมทันตุเตตายังเตเยจิมังนัปทันนาติเทวาสังตะเตสังนิเวทโยง มะยังจินนานาปุญญานานัง อนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขีชิวโนเคมะมะทันโจปปนตุเตหสาธิตังคลา ขอสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีผลแห่งบุญข้าพเจ้าที่ทำในบัดนี้และบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและไม่เป็นนักเกณฑ์อยู่ในโลก เกิดในภูมิสามกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ต้องที่อยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอให้สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาทานบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรที่ส่งแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและพระมงคลคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าทั้งเลยทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาทานในการสวดสาธยายมนต์และพระธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ